ถวายไปเลย
ถวายถวาย
เขาไม่ดี
ปัจจัยเดียวค่ะ
กว่าคนกว่าคงรถ เขียนไว้แล้วบอกชื่อ
ร่วมร่วมทำบุญสร้างโรงพยาบาล สามหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเขียนไว้แล้วครับเขียนไว้แล้ว
รวมรวมที่หนูทอนในนี้มาด้วยรวมไปสร้างโรงพยาบาลเลยนะคะ แล้วก็แล้วก็มีของคนหลังรถแล้วก็มีของ
ที่นี่ถวายพระนี่ที่เก็บไว้ก็เขียนไว้โดยว่าท่านจะ
เขียนไว้แล้วครับเขียนไว้ในซองแล้วแต่ว่าเงินไปบาท
ถวาย
เราเตรียมน้ำตรวจแล้วทีนี้
ถวายหมดแล้ว
พ่อถอยหลัง ระวัง
นั่งเรียดเรียดเลยลุกขึ้นไม่ได้
เรียนเรียน
อยู่ กับลูกลูกคนไหนอ่ะ
อยู่กับคนแรกค่ะ
แล้วก็เธออยู่ที่หลังเนี่ย
ไม่เออข้างในค่ะ
อยู่อยู่ใกล้ๆวัดพุทธอะค่ะเลยวัดพุทธไป
หลังนี้เขาบอกไม่มีเพื่อน มีแต่กำแพง
ตรวจน้ำนะตั้งใจตรวจ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมตุโตนัง เปตานังอุปกัปติจิตังปณิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโดปันนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค
วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน ชาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ปาลังอายุวันตะโก
ธนวันตะโกสิริวันตะโกยสวันตะโกพลวันตะโก วันวันตะโกสุขวันตะโกโหตุสัพพทาตุขโรกพยาเวราโสกาสัตตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยเสติทนังลาภังโสติภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะเชวเสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสั พพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
เอาส่งให้คนรถเอาขึ้นรถ